เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากจริงๆสำหรับครอบครัวของคู่รักดังอย่างนางเอกซุปตาผลไม้ ชมพู่ อารยาเอ ฮาเกตและไฮโซหนุ่มน็อต วิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เห็นได้จากภาพต่างๆที่ทั้งคู่โพสต์ลงไอจีแถมลูกๆทั้ง3คนน้องสายฟ้า น้องพายุ น้องแอบิเกลก็ขยันสาดความน่ารักทำเอาแฟนๆใจละลายเป็นประจำ และล่าสุดเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดของน็อตเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาชมพู่ก็พาลูกๆไปฉลองวันเกิดของน็อตที่บริษัท โดยมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระ และมีเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบน่ารักๆจากพนักงานบริษัท อีกทั้งยังมีโมเมนต์อบอุ่นในบ้าน เป่าเค้กกันพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวด้วยนอกจากนี้ยังได้เห็นโมเมนต์ของเด็กๆทั้ง3คนที่น่ารักสดใสตามวัยมากๆ ซึ่งชมพู่ก็ได้โพสต์คลิปบรรยากาศพร้อมทั้งแท็กไปที่ IG ของน็อต ท่ามกลางคอมเมนต์จากคนในวงการบันเทิงและแฟนๆที่ต่างพร้อมใจอวยพรวันเกิดของน็อตเต็ม IG ด้านน็อต วิศรุตหลังเห็นคลิปดังกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจ5ดวงด้วย